Honda City รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะคะ ตัวนี้เป็นตัว RS Hatchback นะคะ ห้า ประตู ราคาตั้งขาย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียง เก้าพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญาค่ะ เจ้าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างนะคะ ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี ค่ะ มี Daytime Running Light แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจังหน้าสีดำ Gloss Black สวยๆ เงาๆ แบบนี้ ล้อตัวนี้ให้มาเป็นล้ออัลลอยเดิมๆจากโรงงานนะคะ ขอบ สิบหก กระจกได้มาเป็นปรับไฟฟ้าค่ะ มีไฟเลี้ยวมาแล้วในตัวนะคะ ที่จะเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันค่ะ ข้างในตรงนี้ก็หรูหรา มี push start มาให้นะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ มี cruise control นะคะ แล้วก็หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto เบาะตัวนี้ให้มาเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะพี่ๆ อันนี้ไม่ได้เปื้อนนะ มันเป็นกำมะหยี่นะคะ ภายในห้องโดยสารก็กว้างเหมือนเหมือนกันนะคะพี่ๆ ยังสวยใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ไปก็ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ ก็กว้าง ใส่กระเป๋าได้หลายใบเลย หรือว่าจะพับเบาะลงไปก็ได้นะคะ มีอุปกรณ์มาให้ครบเรียบร้อยนะคะ ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ค่ะ มีตัวสัญลักษณ์ RS มาให้ มีกล้องมองหลังค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ บอยออโต้กรุ๊ป สาขามีนบุรีนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาได้ที่ at sign boy ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ขอบคุณค่ะ